อยู่ที่สวนสะเดาทวายทุกคน หญ้าก็จะรกๆนิดนึง โอ้เราเห็นในกลุ่มสะเดาทวาย ลูกพี่เอากิ่งตอนมาลดราคากันระห่ำแหลกเลยเกือบจะไล่แจกกันแล้วทีเดียว นะ ช่วงนี้สวนเราก็จะชะลอนะคนมันเป็นเทคนิคถามว่าทำไมอ่า อ่าคิดยังไงกับลดที่ลดราคาตัดราคากันเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาของทุกวงการทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่ได้ก็คือ คนที่สามารถอยู่ได้ในช่วงที่ คนอื่นลดราคาตัดราคากันน่ะพูดง่ายๆนะเออ คือเขาจะลดกันแค่ไหนเขาจะตัดกันแค่ไหนแต่เราต้องอยู่ให้ได้ทุกคนถ้าอยู่ได้ก็คือ นั่นแหละเราจะเป็นผู้ชนะเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยว ของลดราคาเขาหมดขายเดี๋ยวเราก็ได้ขายอีกอยู่ดีประมาณนั้นนะมันไม่ใช่ว่าเราขายแพงแล้วเขาขายถูกมันจะดี นะ เราคิดตามต้นทุนต้นทุนเรามาเท่าไหร่ เออเราก็ต้อง ก็ต้องยืนอยู่บนความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรได้ทุนคืนก็ยังดีเออนี่ไอ ขาดทุนก็ช่างมันขอแค่ให้ได้เงินมาอะไรส่วนใหญ่นะเกษตรกรเราจะใช้หลักการนี้ มาโดยตลอดตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วส่วนเอ่อที่เห็นเห็นนะ แล้วสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ก็วิ่งหากู้เงิน กู้เงินมาเพื่อที่จะมาลงทุนให้ขาดทุนอีกรอบ แล้วมันก็จะขาดทุนแบบนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายเรา แม้กระทั่งเงินที่จะซื้อน้ำปลาผงชูรสเราก็ได้ไปกู้มานะทุกคน วิถีชีวิตเกษตรกรเนาะ อะไรที่ไม่ถูกควบคุมหรือไม่มีตลาดรองรับปุ๊บนี่ ไม่ไม่ถูกควบคุมราคานี่จะลดสะบั้นหันแหลกลดแข่งกัน ให้ตัวเองอยู่ไม่ได้เหมือนฆ่าตัวตายอ่ะฆ่าตัวตายไปทุกวันไม่รู้ว่าเพราะหลักเกณฑ์อะไรเนาะ ทำไมคนขายถึงไม่เข้มแข็งกับอ่าต้นทุน ต้นทุนเราไปเท่าไหร่เราน่าจะรู้อยู่ โดยเฉพาะต้นทุนเวลาเราใช้เวลาเยอะนะ ต้องให้คิดคิดให้เยอะๆใครที่มาสายเกษตรที่แบบจะจะปลูกเพื่อขายเนาะต้องต้องต้องคิดให้เยอะๆ หลายคนยอมดั้มราคายอมขาดทุน ไม่ใช่แค่สะเดาทุกคนแต่ตอนนี้คือตลาดสะเดากำลังแบบนะสะบั้นหันแหลก เออเขาให้เขาลดราคากันไปก่อนไม่เป็นไรเรารอขายทีหลัง นอนรออีกประมาณเดือนสองเดือนเดี๋ยวเขาหมดเดี๋ยวเราก็ กลับมาได้ขายอยู่ดี <laughs> เขาก็จะลดแค่ราคากิ่งอะไรทุกคนส่วนดอกนี่ก็โอ้โอดโอยกันเหลือเกินอยากขายแพงนู่นนี่นั่น เออแต่สุดท้ายถ้าถ้าเยอะก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลดแข่งกันอีกอยู่ดีนะไม่ไม่ไม่รู้จะว่ายังไง มันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่แค่วงการเกษตรเราเราก็เป็นทุกๆวงการเนาะ โอเคทุกคนก็ประมาณนั้นคนซื้อก็อย่าอยากได้ถูกเกินเออซื้อไปแล้วก็ ซื้อไปก็ต้องคิดถึงว่าเออจะซื้อไปทำอะไรเป้าหมายงั้นก็ต้องแบบให้คนขายเขาได้อะไรบ้างอย่างน้อยๆก็อย่าถึงขั้นแบบ ให้ขาดทุนอ่ะเออมันมันมันก็ไม่เนาะในฐานะทั้งคนขายคนซื้อไงเราเป็นคนที่ซื้อแล้วไม่ค่อยต่อราคาก็คือเขาจะมีเกณฑ์ของเขาว่าอยู่ที่กี่กิ่งเขาจะลดราคาให้เขาจะแถมให้อย่างนี้เราส่วนใหญ่เราถามซื้อเราจะไม่ไม่ ไม่ขอลดเลยแหละไม่อยากถามว่าแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเออ ถ้าซื้อเยอะก็บอกซื้อเยอะไปเลยเดี๋ยวคนขายเขาจะลดให้เอง เราไม่ต้องไปบอกเขาว่าจะซื้อเท่านี้นะแถมเท่านี้นะอันนั้นมันเป็นมันไม่ใช่หน้าที่คนซื้อเนาะเราอ่ะแค่บอกว่าจะซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวคนขายเขาจะพิจารณาเองถ้ามันไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาจะต้องแถมหรือจะต้องลดมันก็ลดไม่ได้นะทุกคน เออถ้าคิดเองได้ขนาดนั้นเออ อย่างว่าแหละมันใจเข้าใจเราเนาะไม่ต้องคิดนะเวลาเรานี่ส่วนตัวแล้วคือจะเป็นทั้งคนขายคนซื้อก็เลยก็เลยมุมมุมมองจะเป็นแบบนี้นะ ก็เคยแบบเหมือนจะเวียงเวียงหน่อยนะถ้าแบบเวลาคนมาบอกเอ้ยจะซื้อสิบกิ่งนะแถมมาด้วยสองอะไรเงี้ยบอกมันธุระอะไรวะ <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะเออ ถ้าถึงเกณฑ์ที่จะแถมเออก็จะแถมแต่ถ้ามันไม่ถึงเกณฑ์ก็ขายซื้อขายกันราคาที่แจ้งไปไม่ใช่ว่าไม่แจ้งราคาก่อนเนาะ ก็นะ นิดนึงวันนี้ เหมือนระบายอารมณ์เนาะแต่ไม่ใช่แต่จริงก็อยากพูดถึงไงมันจะอยู่ได้อยู่ต่อมันก็ต้อง มีต้นทุนมีกำไรเนาะ ถ้ายิ่งซื้อเยอะยิ่งลดราคาเนี้ย อันนี้ยิ่งไม่เห็นด้วยเลยนะไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มกฎนี้เนาะยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดราคาลดลดแม่งลดแบบไม่ต้องเอาอะไรเลย ขายยันพ่อยันแม่ยันปู่ยันตายันทวดอะขายหมดขายที่ดินมาก็ยังไม่พอจะลงทุนเนาะถ้าจะทำแบบนั้นนะ เออต้องบอกไว้ก่อน ออกแนวเวียงเวียงนิดนึงวันนี้มัน นะหลายอย่าง เวลาคนซื้อก็ไม่เข้าใจคนขายไอ้เราก็สายเหวี่ยงซะด้วย พร้อมปะทะ <laughs> โอเคคนเท่านี้แหละ บ๊ายบาย